นะครับสวัสดีครับตอนนี้กับผมก้าวนะครับจากช่อง Sound Unlimited อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีของมารีวิวอีกเหมือนเดิมนะครับผมเจ้าตัวเอเรียนนะครับผมตัวนี้เป็นงานค่าย NECA นะครับผมตัวนี้นะครับสำหรับเอเลียนตัวนี้นะครับผมไม่ได้มาจาก ไม่แน่ใจว่ามาจาก comic หรือว่ามาจากภาคไหนนะครับผมมันจะใช้ชื่อว่า นี่ครับผม Xenomorph Warrior นะครับแล้วก็ชื่อภาคมันจะเป็น Alien Genocide หรือเปล่า น่าจะใช่แหละครับ ฮะก็เลยไม่ทราบนะครับว่าตัวนี้มาจาก ช่วงเวลาหนังของภาคไหน หรือว่ามาจาก comic เรื่องอะไรนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะลองไปหาข้อมูล กันอีกทีนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ทำข้อมูลตัวนี้มานะครับ เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ค่อยได้ค้นคว้าเจ้าตัวเอเลี่ยนเยอะเท่า Predator สักเท่าไหร่นะครับผมก็แล้วมันสวยดีนะครับ ก็เลยจัดมาเลยนะครับ เอาไว้เล่นแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับเจ้าตัว Predator นะ โอเคครับ ตัวนี้เป็นงานของค่าย NECA นะครับ เป็นงานเก่าแล้วนั่นเองครับงานเก่าของค่าย NECA ก็จะเป็นกล่องพลาสติกนะครับ เหมือนพวก McFarlane อะไรเงี้ยครับผม ก็ตัวนี้นะครับผม ได้มาในราคาประมาณเกือบ500กว่าบาทนั่นเองนะครับผม ได้มาจากแอปส้มนะครับเผื่อใครสนใจก็ไปลองหาดูกันได้นะครับผม สินค้าเป็นสินค้าจากต่างประเทศนะ ตัวนี้ก็ผมก็ได้ทำการแกะเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ งานก็รายละเอียด detail ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยครับอย่าเพิ่ง ทิ้งนะครับ คือด้านหลังเนี่ยมันสามารถใช้เป็นฉากได้นะครับผมก็เป็นเสน่ห์ของงาน NECA นะครับ ส่วนใหญ่ กล่องที่เขาให้มานะครับ จะเอาไว้ใช้เป็น prop เสริมได้นะครับผมเป็นฉากหลังได้นะครับเผื่อใครไม่รู้ทีนะ อย่าเพิ่งไปทิ้งกล่องนะครับ พวกนี้มันเอาไว้ยังเล่นได้อยู่นะครับ อ่ะพูดถึงเรามาดูตัวชิ้นงานของเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้กันดีกว่านะครับ ก็ขนาดใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวใหญ่ตัวสูงเลย ก็ตามสเกลของเจ้า Predator เลยตัวนี้น่าจะประมาณสัก เดี๋ยวนะครับผมไม่แน่ใจว่าประมาณ ไม่แน่ใจว่า 18 หรือ 19 เซนนะครับ แต่ว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่พอสมควรเลย น่าจะมีแต่20 กว่าเซนอะฮะขนาดตัวของมันนะครับ แล้วก็ detail รายละเอียดอะไรคือดูดีนะครับ ดูรู้เลยว่าเป็นเจ้าตัวเอเลี่ยนนะครับเนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ข้อต่อจุดขยับอะไรนี่คือแข็งแรงเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู detail ในส่วนของหน้าของเจ้า Predator กันนะครับผมก็หน้าของ Predator ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับเนี่ย ดูสมจริงแล้วก็น่ากลัวด้วยนะครับผมคือดูรู้เลยว่าเป็นเอเลี่ยนแน่นอนนะ ช่วงเกราะนะครับตรงนี้มันจะเป็นกึ่งกึ่งเขาเรียกอะไรอะเอเลี่ยนกึ่งกึ่งพวก ชีวภาพบวกเทคโนโลยีเข้าไปนะครับ บวกจักรกลอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะ มันก็มีความเป็นชีวภาพในตัวของมันนะ มีความเป็นแบบมีเป็นท่อสาย มีเป็นเหล็ก ต่างๆ มีท่อแก๊สอากาศต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะมีน็อตโอ้มันดูเขาเรียกอะไรอ่ะ มันดูแบบดู มันดูถึงความล้ำของสมัยนั้นเลยนะครับ ในการออกแบบนะครับ ก็คือดูดีมากนะครับผมอ่ะต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องจุดขยับของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ตรงช่วงใบหน้านะครับนี่สามารถ ก้มเงยแล้วก็หันซ้ายหันขวาได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะมันจะติดกับช่วงดีไซน์เกราะของมันนะครับ เกราะคลั่งมัน นะครับ ส่วนตรงหน้านะครับ สามารถ ดันปากออกมาเพื่อให้นี่ครับ ให้มันอ้าได้นะครับ เหมือนในหนังเลย สามารถดึงลิ้นของมัน <laughs> ดึงปากด้านในครับหรือว่าลิ้นของมันเนี่ยแหละ สามารถ แบบเรียกอะไรดึงออกมาได้นะครับผม แต่เสียดายที่ว่าตรงรายละเอียดลิ้นเนี่ยมันทาสีมันเฉพาะแค่ตรงฟันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไป เพิ่มรายละเอียดเอาทีหลังนะครับผมก็นี่ครับสามารถเอาออกมาได้นะครับ ลูกเล่นของมันนะครับอ่ะอันนี้ตัวช่วงแขนนะครับ ก็จุดขยับก็ค่อนข้างแน่นเลยนะครับนี่ดึงขึ้น ดึงขึ้นดึงลงได้นะครับนี่แขนก็ไปได้สุดแบบนี้นะครับ แล้วก็พับนี่ก็สามารถพับเข้าตัวได้ นี่พับได้ประมาณนี้นะครับ วัสดุมันเป็นยางทั้งตัวเลยนะครับ ตรงจุดข้อขยับอะไรนี้ก็เป็นชิ้นพลาสติกนะ นี่ครับที่มือนะครับมันจะมี3นิ้วนะครับ ผมสามารถพับตรงนิ้วมันได้นะครับนี่พับนิ้วอย่างนี้เห็นไหม ไว้จัดท่าตรงท่าทางนะครับ แล้วก็สามารถพับนี่เจ้าตัวเขาเรียกอะไรข้อมือนะครับ ขึ้นลงได้ แบบนี้นั่นเองนะครับ สวยเลยนะครับ ดูดี นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับตรงช่วงแขนก็สามารถหมุนอย่างเงี้ยหมุนอย่างเงี้ยได้360นะครับผมแต่ว่ามันกลางสุดไม่ได้นะ มันจะติดช่วงนี้ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนหางของมันเนี่ยคือจริงๆมันต้องอยู่ด้านหน้าด้านหลังนะครับเนี่ยก็บิดได้เนี่ยครับมันสามารถหมุนได้ อ่ะพอหมุนแล้วมันจะได้ในรูปทรงแบบอย่างนี้ อ่ะแล้วก็ ช่วงลำตัวก็ลูกเล่นอะไรก็ไม่มีนะครับ เป็นแบบเอียงได้เอียงลงซ้ายขวาอะไรเงี้ยครับ บิดขึ้นเงยขึ้นก็จะเห็น ระบบเหมือนท่อหายใจมันไหมเนี่ยไม่แน่ใจนะ อ่ะแล้วก็ด้านหลังก็นี่ครับมีลวดลาย มีหนาม มีเกล็ดของมันนี่คือเขาทำออกมาได้ดูดีมากนะสำหรับใครเป็นสายถ่ายรูปเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ขานะครับสามารถยกขึ้นสูงได้นี่อย่างนี้ นะครับผมแล้วก็งอพับได้ อย่างนี้เลยนะครับผมปลายเท้างอได้นะครับ หุ่นตัวไหนที่งอปลายเท้าได้นี่คือสุดยอดเลยนะครับผมจะชอบมากเป็นพิเศษ นะฮะแล้วก็ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันแต่ข้างนี้รู้สึกจะฝืดหน่อย นะครับโดยความที่ว่ามันเก็บไปนานแล้วแหละ ก็ปลายเท้าก็งอได้เหมือนกัน นะครับดูดีดูดีโดยรวมคือทำออกมา ดีเลยนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็คงไม่มี detail รายละเอียดอะไรมากหรอกนะครับนะเพราะว่ามันงาน NECA มันก็ไม่ค่อยมีแบบลูกเล่นที่ว่าจะเยอะเยอะพิเศษอะไรนะครับ ก็คงเอามาให้ดูให้โชว์เป็น คร่าวๆเผื่อใครสนใจก็แล้วก็ไปลองหาซื้อกันได้นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยผมชอบนะ detail มันสวยแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับใครที่เป็นสาย NECA เนี่ยต้องชอบตัวนี้แน่ๆนะครับผมมันรู้สึกว่ามันคุ้มราคาดีนะครับผมแล้วก็เล่นอะไรได้เยอะแล้วก็วัสดุที่เป็นยางพวกนี้มันค่อนข้างจะทนนะครับไม่แตกไม่ขาว นะฮะแล้วก็เป็นเนี่ยมันค่อนข้างอยู่ได้นานนะแต่ว่าต้องระวังนะเรื่องความเหนียวความอะไรอย่างเงี้ยต้องคอยระวังกันไว้ให้ดีนะครับโอเคอ่ะก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับหุ่นตัวนี้ก็ให้ไว้ที่7คะแนนนะครับตัวนี้ชอบมากนะครับ ที่ว่าให้7เพราะว่า1คือลูกเล่นอะไรมันอาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สำหรับ figure สมัยก่อนนะครับเพราะยังไม่มีเป็นแบบ เรียกอะไร xenomorph ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยมาให้มาสักอัน2อันก็ยังดูดีนะครับหรือว่าให้เอฟเฟกต์ แบบเลือดสีเขียวหรืออะไรก็ได้นะครับซึ่งเข้าใจแหละว่าเราไปสามารถทำเองได้นะครับแต่ว่าถ้ามีแถมมาให้ใน figure ก็คือจบในตัวเป็นตัวปิดไปเลยครับ ก็จะดีมากนะครับผมแต่ว่าโดยรวมก็คือดูดีนะครับแล้วก็บางจุดก็การขยับอะไรมันก็จะติดขัดเล็กน้อยนะมันก็อาจจะแบบไม่ค่อยแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่สำหรับตัวเอเลี่ยนนี้นะแต่โดยรวมคือดีแล้วก็ชอบนะครับผมโอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้มาแป๊บๆแล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวอย่างอื่นต่อนะครับก็ใครที่เข้ามาดูในchannel เราก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวไปดู action pose ต่างๆของเจ้าตัวเอเลี่ยนนี้กันนะครับแล้วก็ค่อยเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ